กลับมาวันนี้ครับ เมนูวันนี้นี่ได้หน้ากากหมูมา อันนี้หูหมูครับ หูหมูครับ นี่จมูกหมูครับ นี่ช่วงหู ต้มต้มไปไว้จิ้มจุ่มไว้จิ้มน้ำจิ้ม อ่า โอเค โอ้เยี่ยม